ครับพี่น้องมื้อนี้มาเมืองบรรยากาศฝนตกเนาะนะครับ อ่าจังหน่อย
ใบข้าวเรียวรวง
ครูเล่สิพาไป ยามเมืองลีน้อยนะครับไปเมืองป่าว่ามาบ่มันลงบ่นะครับ
ลู่ลมไหว ใบการก่อ ล่วงผ่านหน้าฝน
อ่าบรรยากาศนะครับนี่คือปลายฝนนะครับอ่า
ทนรอ เดี๋ยวนี้นอไกลออกพรรษา
มื้อนี้ก็กลางกลางเดือนตุลาคมแล้วนะครับฝนก็ยังมีมาอยู่นะครับ
เจ้าจากบ้านไป
อ่าตกดีคักนะครับเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนนะครับ
สู่เมืองใหญ่ทิ้งไรทิ้งนา
ครับมื้อนี้นะครับครูเล่พาแซ่บนะครับพามาเมืองข้าวดอนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับฝนตก
จากอายไป บ่ได้เห็นนา รู้ไหมว่าอายทน
รินน้อยหนึ่งนะครับอ่าข้าวดอนะครับที่ครูเล่ปลูกไว้นะครับตอนนี้กำลังออกห่วงนะครับ
คิดถึ ง ใบข้าวรำพึง
กำลังงามนะครับเนาะ
คิดถึงเธออยู่ไม่จางมันงอนมันงอ
นะครับอ่า บรรยากาศก็จะมีฝนตก นะครับโปรยปลายสักเล็กน้อยนะครับ
ลมรวงห่วงใยหัวใจตราตรึง
อันนี้คือฝากหนึ่งของทางนะครับอ่าด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นข้าวดอกันครับนี่คาดว่า
อย่าปล่อยอ้ายเหงา
อีกประมาณสองสามสัปดาห์นะครับคือจีได้เกี่ยวนะครับ
รีบมาเกี่ยวข้าวรวงพลับพลึงบ้านนาวันนี้มีเจ้าเป็นหนึ่ง
ออกห่วงนะครับ อ่าเมืองห่วงงามๆนะครับ พี่น้องครับ
โอ้แม่นางฟ้าธิดาบา
บรรยากาศตอนนี้ก็มีฝนตกลิ้นนะครับก็ตกแห้งสลับกันเป็นบางเทือนะครับเนาะ
นไพร ยังจำได้ไหม
นะครับ
ก่อนจากไปเราดำไทยหวาน
อ่าปลูกไว้ก็สองสองไฮนี่ครับสามไฮ
อยู่ท้องนาแต่เช้ายันค่ำสวรรค์บ้านเราเฝ้าคอยห่
บ่หลายครับพ่อได้กินนะครับ อ่านี่เป็นข้าวดอนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นข้าวใหญ่นะครับที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือหนองนะครับหนองปลานะครับ
วงใย ผ่านเลยพรรษา
หนองปลาที่ครูเล่ตึกนะครับ
เดี๋ยวนี้ต้นกล้า
กินประจำนะครับ
ออกรวงเรียวใบ
ก็จะเป็นหนอง
ส่งข่าวฝากถามถึงแม
ปลาดุก เลี้ยงแน่ปลานิ่นก็มีนะครับ หรื่อปลาอื่นๆก็พอมีอยู่ครับ
สมัย ธิดาบ้านไพรรีบกลับคื
อ่าตอนนี้เราก็มาชมนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกแน่ครับ
นนา
ฝนตกรินนะครับอ่าเป็นฝอยเป็นปลอยนะครับสลับกับแห้งเทือบางครั้งนะครับ
ใบ ข้าวเรียวรวงห่วงใยเจ้าไม่หวนคืน
อันนี้คือจะเป็น
กองเสียงฝนฟ้าร้องสะอื้นแม่ขวัญยืนคงลืมบ้านป่า
ปลายฤดูฝนแล้วเนาะครับเนาะ นะครับมาพามาเมืองนะครับ อ่าพามาชมนะครับ อ่าเขากำลังงามโอ้งามครับอ่า
ใจข้าทนท้อ
ห่วงกับบ่อใหญ่ปานใดครับกับพ่อประมาณนะครับ
ยังเฝ้ารอเจ้ากลับคืนมา
นี่คือบรรยากาศทุ่งนานะครับพร้อมสายฝนนะครับ
สายหยดน้ำฝน บนสายน้ำตากลับมาเถิดนาธิดาบา
ในปลายฤดูฝนนะครับเนาะ นะครับอ่าหมู่กว้างนะครับจะมีหมู่บ้านนะครับเป็นมา
ไพร
หลังบ้านนะครับอ่า มาอยู่ทงอยู่หน้าเนาะครับทุกมือนี้นะครับทำมาหากินเพื่อง่ายต่อการ เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่นะครับเนาะบ่ได้เข้าบ้านดูนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศตอนนี้ก็จะมีฝนนะครับมาโทรศัพท์กล้องนี่ก็เปียกหมดแล้วครับนะ นะครับเดี๋ยวจังน้อยเขาจะไปหาเลาะเมืองป่าเนาะเพื่อมีป่าลงนะครับในช่วงนี้เนาะ นะครับบรรยากาศก็ชุ่มชื่นดีครับครับอ่า เดี๋ยวมาชมนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับในช่วงนี้นะ
ยังจำได้ไหม
นะครับผม ครับเอาไว้แค่นี้ครับเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานะครับชุ่มชื่นนะครับ
ก่อนจากไปเราดำไทยหวาน
ในช่วงนี้นะครับปลายฝนต้นหนาวเนาะ
อยู่ท้องนาแต่เช้ายันค่ำสวรรค์บ้านเราเฝ้าคอย
นะครับอ่ามีต้นมะนาวน้ำนะครับอ่า ต้นมะนาวนี่ก็ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นผล
ห่วงใย
นะครับอ่าเป็นพ่อเพียงครับ
ผ่านเลยพรรษา
อ่าครับมาพ่อเพียงนะครับ
เดี๋ยวนี้ต้นกล้า ออกรวงเรียวใบ
พอได้กินได้อยากครับ
ส่งข่าวฝากถามถึงแม่สามวัย
นะบ่ต้องไปซื้อเพิ่นหลายนะครับ อาจจะซื้อบ้างนะครับยามที่เฮาบ่มีเนาะ
ที่ดาบ้านไพรรีบกลับคืนมา
เฮามีแล้วเฮาก็สิ ประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ
ใบ ข้าวเรียวรวงห่วงใยเจ้าไม่หวนคืน
มะนาวนะครับผมปลูกไว้นะครับพอได้กินนะครับ นะครับอยู่ในสวนนะครับ
กองเสียงฝนฟ้าร้อง
ครับอีกมุมหนึ่งครับนี่โอ้ยมักบรรยากาศฝนตกรินเนาะครับเนาะ
สะอื้น แม้คนยืนคงลืมบ้านป่า
อ่านะครับ
ใจข้าคนท้อ
น่าก็ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ
ยังเฝ้ารอเจ้ากลับคืนมา
โอเคครับ เอาไว้แค่นี้กันครับรู้สึกว่าฝนจะตกมาแห้งอีกแล้วนะครับ
สายหยดน้ำฝน
อ่าขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ
ปนสายน้ำตากลับมาเถิดนาธิดาบ้านไพร